จริงๆ หนูก็ดีใจค่ะที่แบบตัวเองก็ดูดีขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนิดนึงด้วย แล้วก็แบบแอบตื่นเต้นสำหรับคนที่เคยเจอเราในเวอร์เก่าแล้วมาเจอเราในตอนนี้ก็แบบเขาก็ทักนู่นนี่นั่นก็ดีใจ
เขาทักยังไงบ้าง
แล้วก็เอ้ยเหมือนเดิมเลยนะเออก็ตื่นเต้น
เขาทักยังไงว่าเราเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนจากวันนั้นถึง
เปลี่ยนค่ะ เหมือนเขาแบบเออดูดีขึ้นนะทำจมูกแล้วแบบหน้าเปลี่ยนเลยอะไรประมาณนี้
จากคลิปเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้องสาวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับแน่นอนว่าถ้าใครติดตามลิลลี่เนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยลิลลี่เองก็ไปทำสวยนะฮะโดยการที่ไปทำจมูกใหม่นั่นเองนะฮะแล้วหน้าเนี่ยก็สวยขึ้นแล้วก็มีการฉีดปงฉีดปากก็คือดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าโตขึ้นแล้วเป็นสาวแล้วนั่นเองนะครับล่าสุดครับในงาน Miss Universe นครศรีธรรมราชรอบ final นั่นเองนะลิลลี่ก็ได้ไปร้องเพลงบนเวทีด้วยแล้วก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยเนี่ยคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของบูลลี่นะฮะที่ลิลลี่เนี่ยโดนมาตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนที่เข้ามาบูลลี่อยู่นั่นเองนะฮะแล้วถ้าใครจำได้ครับลิลลี่เองก็เคยพูดเอาไว้ในรายการเบิ้ล เอ เอ็ม นั่นเองนะฮะบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นหรือว่าเด็กคนอื่นเนี่ยที่โดนบูลลี่ขนาดนี้เนี่ยเขาอาจจะคิดสั้นไปแล้วก็ได้นะฮะแต่นี่เนี่ยเราเป็นลิลลี่แล้วก็มีพี่สาวเนี่ยคอยสอนอยู่ข้างๆนะครับคุณผู้ชมก็เลยผ่านเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมาได้นั่นเองนะและทีนี้เนี่ยนักข่าวเองก็มีการถามลิลลี่เหมือนกันว่าหลังจากที่ลิลลี่เนี่ยทำจมูกมาใหม่ปุ๊บเนี่ยนะฮะคนบูลลี่น้อยลงไหมแล้วก็คนชมมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยลิลลี่เองก็บอกว่าคนบูลลี่น้อยลงนะฮะแล้วก็มีคนเนี่ยชมมากขึ้นก็ดีใจนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยมีใครเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์แรงๆเนี่ยนะฮะลิลลี่บอกเลยว่าขออนุญาตฟ้องนะคะนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังเสียงลิลลี่กันหน่อยครับ
จริงๆ หนูก็ดีใจค่ะที่แบบตัวเองก็ดูดีขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนิดนึงด้วย แล้วก็แบบแอบตื่นเต้นสำหรับคนที่เคยเจอเราในเวอร์เก่าแล้วมาเจอเราในตอนนี้ก็แบบเขาก็ทักนู่นนี่นั่นก็ดีใจ
เขาทักยังไงบ้าง
แล้วก็เอ้ยเหมือนเดิมเลยนะเออก็ตื่นเต้น
เขาทักยังไงว่าเราเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนจากวันนั้นถึง
เปลี่ยนค่ะ เหมือนเขาแบบเออดูดีขึ้นนะทำจมูกแล้วแบบหน้าเปลี่ยนเลยอะไรประมาณนี้
อ่าจริงๆเราอยากจะมีการติดต่อ Google ไหมให้ลบรูป มันมีความคิดว่าบางคนรู้สึกว่าฉันคนใหม่
หนูไม่อยากให้ลบเพราะว่าแบบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการให้เขาคนอื่นทำศัลยกรรม
Role model กับคุณพี่
แต่หลายคนบอกว่าทำแล้วสวยขึ้นมันมันใจฟูแค่ไหนในใจเรายังไง
ใจฟูขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ถ่ายรูปหรือทำอะไรก็แบบมีแต่คนบูลลี่ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าน้อยน้อยกว่าเดิม
อ่า
น้อยกว่าเดิมครับ
มีมีอะไรจะฝากคนบูลลี่ไหมว่าวันนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วฉันคนใหม่
ก็ถ้าแรงไปก็ขออนุญาตฟ้องนะคะ
พูดถึงพูดถึงเรื่องบูลลี่ย้อนกลับไปวันนั้นหน่อยที่เรากำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วมีคนมายืนพูดข้างๆเราเลยวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่วันนั้นหนูตกใจมากเลยค่ะ แต่ว่าหนูอะไม่เห็นหน้าแล้วหนูอะเลือกที่จะปล่อยแบบเดินมาแล้ว แต่ถ้าหนูเห็นหน้าหนูก็จะหันไปยิ้มให้ แล้วก็ถามว่าทำไมคุณป้าพูดอย่างนี้แต่ว่าพอแบบแค่พูดผ่านหูแล้วเราก็หนูก็เดินสะบัดตูดให้แกอยู่
เออ เขาพูดว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า เบอร์ไม่เห็นสวย ก็ไม่ใช่สวยนี่อะไรแบบนี้ แต่อุ้มหลานอยู่
เออ
อ่ะ
หนูก็ไม่ได้อะไร
แล้วถ้าหนูย้อนกลับไปแล้วหนูหันไปยิ้มแล้วหนูอยากจะพูดอะไรกลับไป
เหตุการณ์วันนั้น อยากบอกอะไรป้าเขา
หนูก็อยากถามว่า เอ้า แล้วสวยของป้านี่ต้องเป็นแบบไหน อะไรประมาณนี้
เออ
หรือต้องสวยเหมือนป้า โบ๊ะบามา
แต่พอทำจมูกมาครั้งนี้รู้สึกว่างานมันปังขึ้นเนอะลิลลี่
ค่ะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าในเรื่องของรีวิวอะไรก็เยอะขึ้นด้วย แล้วก็คอนเสิร์ตก็เยอะขึ้นด้วยค่ะ
อย่างภาพไวรัลเนี่ยที่เราไปร้องเพลงแล้วเราหน้าสดเลยกับจมูกแบบอันใหม่ไวรัลนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คนคนจะไปในทิศทางที่บอกว่าก็รอดอยู่นะ เพราะว่าปกติอะหนูถ้าใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องถ่ายงานอะหนูจะใช้ชีวิตแบบหน้าสดเลยจริง ๆ ไม่ทาอะไรเลย แล้วก็ถ้าแบบมีงานนิดหน่อยก็หนูก็จะแต่งหน้าเองเบาๆ แล้วถ้าคลิปนั้นอะเป็นคอมเมนต์ในทางที่ดีอะหนูก็ดีใจเพราะว่าแบบเหมือนเราลงหน้าสดอะรีวิวหน้านู่นนี่นั่นก็เข้าเยอะค่ะ
ก็ถือว่ารับทรัพย์แบบปังเลย
ใช่ค่ะ